อีผายไม่ได้มีเพลงกูด้วย ลืมคิดเรื่องเพลง เมื่อย ปวดคอปวดหลังใช้ซีมาโลชั่นเดี๋ยวก็หาย เข้าเกมนานใช่ไหมจ้าเลย นี่ขนาดปลดโหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ยแม่ง กูนั่งดูทีวีก่อนก็ได้ ครับใช่ เกมนี้แม่งหนุกมันมันให้เพชรง่ายด้วย มิสเตอร์เคมิสเตอร์เคนี่ใครเนี่ยมิสเตอร์เค แม่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งสามสัปดาห์สี่สัปดาห์ ใช่แล้วเหมือนจะมีปัญหาเกมด้วย อย่ากระตุกเพื่อนหอยหลอดเอ้ยก็ปรับ ไว้หน้าบ้างเกมไหม ดวงนายเป็นไงบ้างอ๋อเอ่อไม่รู้กลางๆกลางกลางๆก็เกลือบ้างก็ได้อุปกรณ์ห้าดาวมาชิ้นหนึ่งเอ้ยอุปกรณ์ห้าดาวสองชิ้นอุปกรณ์ของจิ้งจอกอ่ะไอ้จิ้งจอกมาชิ้นเดียวไม่รู้แล้วก็ได้ไอ้ตัว ไอ้ตัวหมัดหมัดมันหมัดพุ่งได้ไม่รู้ชื่ออะไร อ๋อโจอ๋อมิสเตอร์เคตังมิสเตอร์เคงงเลย แม่ เล่นด้วยเหรอเกมนี้แม่ไม่รู้จะมีคนเล่นด้วยนะ มันก็ต้องมีคนเล่นแหละนะ แม่งเกมจะเปิดได้ไงอะ <laughs> ว่าจะมาเก็บเพชรวันนี้เก็บไปถึงห้าพันสองแล้วค่อยเปิดทีเดียวจะเอาไอ้ตัวจิ้งจอก หรือตัวฮิวอ่ะต้องการตัวฮิว มันโหลดนานมากเลย ไม่ให้เกียรติบ้างเลยเกมนี้ อืมเอาเอาเข้าไปโหลดอืม สงสัยต้องซื้อดาวเทียมมาติดแล้วนะ ยังอีกยังยังอีกยังอีก จะไม่เข้าเกมอีก ยังอีก เข้าทีเออรอมาเป็นปี รอมาเป็นนาทีนะ เฮ้ยนี่ขนาดปลดโหมดแล้วนะ นี่ปลดโหมดแล้วนะถ้ายังไม่ได้ปลดโหมดนี่มันจะขนาดไหนเนี่ย ดูฟังเพลงยังหูชานะ โอ้เพลงในเกมเออ มากี่ ปวดหัวเลยนั่งรอปวดหัว โอ้ โอ้ย อืมจะรอโหลดหน้าเกมเสร็จก็รอโหลดนี่ต่อ อ๋อทันหาในคนนี้คนร้องนี่เองโอ้ ว้าว แม่สุดยอดยอดเยี่ยมอัจฉริยะสองพัน อี คิว จริงๆ เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ มันอาจจะเป็นคนรีบซิงเฉยๆก็ได้ หรือไม่ใช่ อ๋อเสียงก็น่ารัก <laughs> เฮ้ยกูโคตรจำเสียงญี่ปุ่นเลย โคตรน่ารักอ๋อแหลกแหลกแหลก น่ารักเสียง แหมเป็นเจ้าหญิงน่ารักจริงเสียงมันสุดยอด โอ้ แหมเยียวยาจิตใจดีจริง ห้าหมื่น อัปเกรดเพดานเนี่ยบน ลงมาลงมา เออให้หมื่นหนึ่ง ปราสาทลอยฟ้าจริงเหรอเนี่ย เอ้ยเบื้องแรกตอนนี้ขออ่านก่อน เพราะมันลอยฟ้าอยู่คงจะหนีไปไหนไม่ได้ นั่นเนี่ย มันก็ลอยเรื่อยๆไงฉลาดปะเนี่ย ปราสาทลอยฟ้าต้องลอยเรื่อยๆ หรือปราสาทลอยฟ้าอยู่นิ่งได้ มันอาจจะมีไอพ่นก็ได้เหมือนตอนเริ่มเรื่องไงมีพ่นด้วย โอ้ โอ้ยเจ็บปาก มาลินาลิมันชื่อว่ามาลิป่าวะ นาลิมาลิ มันชื่ออะไรวะนอนหนูป่ะเนี่ยนอนหนูยิ่งด้วยนาลิ ไม่ทาไม่ได้ค้างนี่แหละที่เก็บสะสมไว้ พันหนึ่งจริง เฮ้ยพันหนึ่งหาง่ายในเกมนี้มันแจกกาแฟโคตรเยอะอะ โคตรดีอะแต่ผมไม่สุ่มนะไม่สุ่ม เดี๋ยวเก็บไว้รอห้าพันเจ็ดก่อนเอ้ยห้าไอ้ห้าพันสองร้อย จะได้สุ่มสองรอบ เผื่อว่าจิ้งจอกจะเปลี่ยนใจมาเอาของคืน เผื่อจิ้งจอกจะเปลี่ยนใจ อ่า หาอุปกรณ์ห้าดาวไม่ค่อยมีเลย แหมเอ้ยปวดหัวเลย กาแฟพันหนึ่งหาง่ายนะเพราะเกมนี้มันแจกแจกโคตรเยอะกาแฟวันหนึ่งไม่ก็แจกแจกร้อยกว่าอันอ่ะวันหนึ่งอ่ะ แล้วคือไม่ได้เล่นบ่อยๆแกบางทีก็เล่นบ้างเล่น เล่นจบบทที่สี่น่ะ เอ้ยนั่นมาบทที่สามนี่หว่า ช่างเหอะ บทไหนก็ได้เหมือนกัน เนี่ยอุปกรณ์อุปกรณ์ของไอ้จิ้งจอกไอ้อาวุธมันอะ อยู่ที่ตัว support เราเก็บไว้ที่ support เอาเพลงเอาเพลงสะดุดอีก เอาเพลงเอ้ยไม่ใช่ทีหูปากกับแป๊บหนึ่ง เยี่ยมโอ้เด็ดดีเหลือเกินโอ้ปวดหัวเหลือเกิน เน็ตก็ยิ่งแย่อยู่ เอาเข้าไปเอาตอนโหลดเอาเอา เนี่ยอาวุธของมาไอนาริมาริเอ่อชื่ออะไรนะนาริมามิอุมามิช่างภาษาสักอย่างนึง คุณตกใจไหมเสียงเพลงหาย อุปกรณ์แม่งดีนะแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมีตัวมันอยู่ด้วย skill ไม่เปิดอ่ะ เยี่ยม อ่าที่ขึ้นช้าเพราะเน็ต delay นี่แหละ ปัญหาไม่ได้ปัญหาอยู่ที่เน็ต delay เฮ้ยจริงอ่ะ ด้านไหนอ่ะด่านนิทาพื้นบ้านปะ ไม่เร็วไม่รู้มาก่อนเลยนะ นี่ปะ ไอเนี้ยได้ไปไอเนี้ยได้มาตั้งนานแล้วน่ะปวดหัวตายฮะ ตะกร้าของสุ่มถ้าเกิดได้นาลีเดี๋ยวค่อยเอาตะกร้าใส่ให้ตัวไอ support นั่น อันนี้ก็สี่ดาว มีแจกด้วยเหรอ จริงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะหายังไง วิธีหาไหมต้องการของของฟรี ตกใจอะไรวิ่งเข้าบ้าน มันแจกไงอ่ะ จริงอ่ะ มีแจกด้วยเหรอ ว้าว แจกไง ในด่านเหรอ ด่านปกติหรือว่าด่านระดับยากเนี่ย แจกไหนอ่ะ นี่ไม่มี ไม่เล็ก นี่สามดาว ตัวไหนวะเขาใช้บ่อย นี่ไง อิลูป้า ลูปีน่า ขอให้ได้ก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยซื้อ โอ้โห โวเจ็ด โอ้โห โคตรไกลเลยอะ เพิ่งอยู่โวสี่เอง มันแจกอะไรอะ มันแจกของดีปะ อาวุธไกล อาวุธระยะใกล้ไหม ชอบอาวุธระยะใกล้ ชอบเล่นสายระยะใกล้ ระยะไกลมันดูขี้ขลาดไงไม่รู้ ของดีปะ เป็นแบบ อะไรอะ โวเจ็ดวีเจ็ดค่าดาวเขียว โอ้ ชาติไหนไปถึงวะเนี่ย เล่นปกติกูปวดหัวแย่แล้ว เวลายิ่งไม่ค่อยมีเล่นอยู่ เอาจริงก็มีแหละ โอเจ็ดวิเจ็ดด้วยเหรอ โอ้เพิ่งรู้ โอ้โห แต่โวเจ็ดนี่โคตรไกลเลยนะ โวเจ็ดเนี่ย นี่ต้องเสียกาแฟสิบห้าถ้วยยี่สิบถ้วยแล้วมั้งเนี่ยถ้าเกิดจะไปถึงโวเจ็ดนี่น่าต้องเสียทีละยี่สิบถ้วยอะ โอ้โห โวเจ็ด โคตรไกลอะโวเจ็ดอะ โอ้ ชาตินี้ไปถึงไหมเนี่ย อ๋อ มอนอีก เอาแลก โอ้แลก แลก ไม่แลกก็แล้ว ไม่แหลก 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 this is a ไม่แหลก มึงเป็นตัวระยะใกล้อะไรที่มันเลือดสามหมื่นวะเนี่ย มันจะขี้โกงมาละ อืม แหลกอีก อืม แม่งก็แหลก แล้วก็ไม่แหลก แล้วก็แหลก นอสซันติซูเน อะไรกัตตาหาสักอย่าง มึงขี่มอไซค์ผิดกฎหมาย รู้ไหมเนี่ย มอไซค์ไม่ผิดกฎหมายหรอก พูดไปงั้นแหละ ไปตีหัวหน้าก่อนโอ้ยฉลาดตายตีหัวหน้าก่อน ตีตีลูกน้องก่อน โอ้โห ตกใจนึกลูกน้องเลือดเป็นหมื่น ไม่รู้ว่าจะฮิวฮิวไหนดี มึงก็เลือดเยอะไม่ได้บางทีอ่ะ เออ เอามานี่ โอ้ฮอนโตโยกัตตาแหม น่ารักโอ้เสียงแต่ละตัว โดยเฉพาะตัวผู้หญิง พลิกวิลเลจ จ่ายร้านหัวใจชมพูแล้วร้านหัวใจชมพูนี่หาจากไหนเนี่ยที่ปราสาทอะตาย ตาย มีธนูหมัดคาถา พลิกวิลเลจ ปราสาทหมายถึงปราสาทเอโรงเรียนป่ะ ปราสาทไหนอะ เดี๋ยวนี่เราพูดถึงโบโบเจ็ดใช่ไหมเนี่ย โห เอาไปก่อน ไอ้รถมึงจะขี่รถผิดผิดจะละกดไม่ทันเว้ย เออช่างมันก็แล้ว มีใครซื้อไฟไหมครับขายไฟครับขายไฟขายไฟขายไฟครับพันห้าพันห้าพันห้าพี่ พันห้าเปล่า อือขอสักทีเถอะ โอ้โหฮิวแปดร้อยจะบ้าแล้วเลือดเลือดต้องเลือดตั้งเยอะ ที่หอยหลอด พิกวิลเลจ จ่ายร้าน ร้านหัวใจชมพูเหรอ จะหาจากไหนร้านหัวใจชมพูเนี่ย อ๋อมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะมากเลยเนี่ย เอา ออกไปไม่ออกด้วยบอกเองก็ได้ โวโวโวไหนอะแลกแลกตัวได้อะจ่ายร้านหัวใจชมพู ที่ปราสาท น่าจะหมายถึงปราสาทโรงเรียนป่ะปราสาทโรงเรียนหลอนสักอย่างนี่แหละใช่ไหม หมายถึงปราสาทไหน ปราสาทมีแค่ไม่กี่ที่นะเดี๋ยวต้องดูโวห้าหก เจ็ดก่อน ยังไม่ได้เล่นสักอันเลยห้าโวห้าหกเจ็ดนะ อารีนาก็ยังไม่ได้เปิดอุตส่าห์เล่นนะนั่นจบไปแล้ว เดินต่อ อารีนาไม่เปิด ขอจะได้อุปกรณ์มาก thank thank you thank you ยังเอาชนะตัววิ่งไม่ได้เลยตัววิ่งในโวสามอ่ะขี้เกียจขี้เกียจสู้มันสู้รอบเดียวพอขี้เกียจวิ่งแข่งมัน ร้านปราสาทลอยฟ้า อ้าวซ่อมอยู่ หมายถึงร้านนี้ป่ะ ปราสาทลอย ตกใจอะไรขนาดนั้นนะ นี่ป่ะ นี่ใช่ไหม อ๋อไอ้นี่ป่ะใช่ไหมที่ถูกผนึกหนึ่งหนึ่งล้านนั่นน่ะ พี่ผนึกเทพดาขั้นสูงเอาไว้อืม โอ้โหหนึ่งล้านอันกูจะเก็บพอไหมเนี่ย เก็บได้หกเก็บได้แค่หกแสนเองตอนนี้ รอเก็บก่อน อ๋อเห็นแล้วได้ไปตัวเมื่อกี้ใช่ป่ะ น่าจะเป็นตัวดีน่าจะเป็นตัวดีมั้งไม่รู้ เดี๋ยวจะเก็บดูแล้วกันจะลองเก็บไปปลดล็อกจนกว่าจะได้แสนแล้วก็เก็บให้ได้หัวใจล้านหนึ่งแล้วค่อยปลดล็อกดูแล้วกัน โอ้ไม่เคย คือเคยเห็นตัวนั้นนะเอ้ยอะไรวะ อุปกรณ์สูงเหรอ ชนู คนข้างสายน้ำแห่งทะเลทราย มันเก่งใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะถ้าผ่านถ้าเกิดบอกผ่านในเรื่องได้ดีแล้วก็แสดงมันต้องเก่งอะดิ โอ้อย่างนี้น่าจะเก็บสักสองสามวัน จะรอเก็บสักสองสามวัน มาหมายถึงปลดล็อกหนึ่งล้านหัวใจอ่ะแล้วค่อยเก็บสะสมไปหนึ่งล้านหัวใจเพื่อปลดล็อกยังไงอ่ะเหมือนเพิ่มแม็กเออเพิ่มแม็กการเก็บหัวใจ ถ้ามีห้าดาวสามตัวโอ้โหโอ้โหห้าดาวสามตัว มีตัวเดียวเองตอนเนี้ยมีตัวเดียวเองแล้วก็มีตัวหลักสี่ดาวนี่แหละ ถ้ามีมีห้าดาวสามตัวมีแค่ มีแค่ตัวเดียวมั้งถ้าเกิด ห้าดาวสามตัวเยี่ยม โอ้นี่จะเอาเวลาจะเอาอะไรไปเก็บห้าดาวสามตัวเนี่ย เย่ จะเอาอะไรไปเก็บจะเอาอะไรไปเก็บเนี่ย โอเอซิส อ๋อไม่มีระเบิด อะไรอะ ที่ยางสู่แหล่งน้ำทะเลทราย โอ้แหลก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  แหลกชิบหาย สงสัยต้อง เก็บห้าดาวสามตัวจะเอาอะไรไปเก็บห้าดาวสามตัวเนี่ย ตัวเอกก็ เอ้า ขวางทางว่ะ เออ เอ้ารู้ได้ไงอ่ะเอานี่ไง เออพวกขวางทาง ขวางทางเจริญ เอาไปให้ เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาสงสาร เอาให้สงสาร โอ้ตายห่า อีหอยหลอดเอ้ย ขวางทาง อุ้ย ไม่ถึง จะเปิดยังไงวะเนี่ย เอาไว้โดนโดน ถึงไว้ ฝนตกอีก เออ โอเค เอาแล้วคุณจองไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร easy อย่าง easy เรามีตัวฮิวมหาเทพอยู่ สวัสดีเพื่อน เออ อะไร โอ้โหทราย โอ้ปวดหัวเลย
โอ้ลมแรงหน้าดู
ใช่ลมแรงมาก อีกตัวอีกตัวเอาไป
โรงเรียน ลงไปต้นเลยลงท่านยืนเนี่ยโดนลมโค้ง
ล้มไปเลยอ่ะ
เออ
อืมอมตะอมตะ อมตะนิรันดร์กาล Golden Experience Requiem มา เฮ้ย เพราะความสามารถของ Golden Experience Requiem เลยนะ ว้าว มันที่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ กลับลงหลุมก่อน โกลเอมิเลียนเลควียมขึ้นเลส ความสามารถของโกลเอมิเลียนเลควียม มา เออระเบิดระเบิด เออ เอ้ยโกเอมิเลียนเลควียมนี่เก่งจริงเลย สิ่งของทุกอย่าง มีเหตุผลของการมีอยู่แม่พูดเหมือนปรัชญาจีนเลย อุ้ย มันได้มีเหตุผลจริงวะ <laughs> มาสิ เออแม่มีเหตุผลจริง เอาเป็นใครเนี่ย เอาแล้วกูกดผิดทำไมเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไปละ เอ้ยแหลก เออใช่ ล้อเลียนโคตรหลายเกมอ่ะ อ้าว สวัสดีสวัสดีทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีไหมอ๋อสบายดีเนาะ มา อ้าวสวัสดีเพื่อน โอ้ยหนาวก็หนาวพัดลมก็ไม่ ไม่ปิด โอ้โหนักรบโรคจิต เฮ้ย จะข้ามก็ไม่ได้ ขยันวิ่งละ โอ้แหลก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  โอ้โห แย่ชะมัดญาติ